ดูเราแอบฟังนานแล้ว
ฟังนานแล้วคนจน
คิดว่าเราเป็นคนใช้
วันเนี้ยฉันเบื่อคนจนมากเลยอ่ะ
คอยดูนะ ฉันจะเอาคุณผู้ชายมาเป็นผัวให้ได้เลยอ่ะ
เธอว่าอะไรนะ เธอ
ดู
คิดเหมือนกันใช่ไหม
ทำเป็นเหม็นสาบคนจน
ทุกวันเนี้ยพูดจริงเลยนะ
เราจะทำเป็นทำความสะอาดแต่ใกล้ๆแถวๆเนี้ย
ไม่อยากจะพูดกับคนจนอ่ะแค่ฉันเดินสากอ่ะฉันก็กินข้าวไม่อ่ะ
เดี๋ยวคุณนายก็จะได้เห็นเรา
อร่อยแล้วอ่ะ
เดี๋ยวคอยดูจะเอาคุณผู้ชาย
นี่เธออย่าไปพูดอย่างนั้นนะ
จะเอาคุณผู้ชายมาเป็นผัวฉันได้เลยเชียวอีเกียดอีแก่นี่
อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอนแน่นอนสิ ทำไมหรอ
คุณ
เธอถามจอยดูสิจอยมาเนี่ยทำไมคะคุณนายอะไรที่แน่นอนเดือนนี้คุณนายไม่จ่ายเงินเดือนหนูค่ะ
ผู้ชายมาแล้ว คุณผู้ชายมาแล้วอะไรคะ คุณ
เลิศ โลกมนุษย์ละมันบ่แน่บ่นอนสิ่งที่แท้ก็คือกฟอนถ้าหากได้นอนแล้วบ่นายบ่แน่
บ่นอนสิ่งที่แท้ก็คือกฟอนถ้าหากได้นอนแล้วบ่นายบ่แน่ ถ้ามีเงินเที่ยวเสียเพลินสนุกถึงข่าวติดคุกแล้วต้องกินข้าวแดงบางมีรถราคาแพงๆชอบขับแรงๆเลยไปชนกันตายโอ้
บางมีเงินเที่ยวเสียเพลินสนุก ถึงข่าวติดคุกแล้วต้องกินข้าวแดง บางมีรถราคาแพงชอบขับแรงๆเลยไปชนกันตายอะไรอ่ะอะไร
ยมันบ่แน
คุณนายไม่จ่ายเงินเดือนหนูเลยเดือนนี้
่ดอกนา ย
เอ้า
แน่นอน
แล้วเธอบอกว่าอะไรอะไรที่มันแน่นอนคืออะไรล่ะ
คนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มากมีคนคอยดูนะคุณนายคุณผู้ชายค่ะหนูเจ็บขานะคะ
คนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มาก คนชื่อมีทุกอย่างก็เรือลายคนชื่อบุญลายตายไปเมื่อวานนี้คนที่ตายก็จงเอาไปฝากคนที่ยากก็จงทำความดีโอ้
เป็นไรละจอย คุณผู้ชาย คืนนี้มาหาหนูนะคะหนูมีอะไรจะคุยด้วย แล้วยายคุณผู้หญิงได้จับได้ละจอย
ยมันบ่แน่หรอกนายคุณนายรู้ไหมว่าอะไรที่มันแน่นอนกับที่คุณนายไม่จ่ายเงินเดือนหนูอ่ะทำไมหรอ
จ้า ว่าแล้ว จอยเกิดเป็นคนมันว่าสูงบ่ต่ำบางตัวดำใบเมียขาวก็มี
คนมันบ่สูงบ่ต่ำ บางตัวดามได้เมียขาวก็มีถ้ามีเงินทองรับรองว่าดีจะชั่วจะดีมีแต่คนนับถือได้เมียงามทุกยามอยู่สุขบ่มีทุกข์เราก็มาระบือแต่พอเราตายสบายพ้นมือเมียเรานั้นหรือบ่หูเป็นเมียใครโอ้
คุณผู้ชายค่ะ คุณผู้ชายก็อายุมากแล้วอ่ะคุณผู้ชายอย่าลืมปันมรดกให้หนูด้วยนะคะ ไม่งั้นอ่ะหนูไม่มีที่ไปเลยนะ เพราะว่าคุณผู้หญิงอ่ะ ก็เห็นมีเขาเข้าออกมีผู้ชายมาหาด้วยนะคุณผู้ชาย
ยมันบ่แน่ดอกนา
อย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะบั่นมรดกให้เธอเยอะกว่ามัน
ย
ฉันเกลียดมันนัก
คุณนายไม่รู้อะไรซะแล้วเมื่อคืนนี้คุณผู้ชายมาหาหนูด้วยคนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มากมีคนชื่อมีทุกข์จากเรือร้ายคนชื่อบุญร้ายตายไปเมื่อวานนี้
คุณผู้ชายแบ่งอะไรให้หนูบ้างคะ เดี๋ยวอย่าไปบอกอีแก่นั่นล่ะ
คนที่ตายก็จงเอาไปฝากคนที่ยากก็จงทำความดีโอ้ย
แบ่งมรดกให้เธอทุกอย่างเลยฉันจะไม่ให้เมียฉันเกลียดมัน คุณผู้ชายน่ารักมากเลยนะคะ
มันบ่แน่ดอกนาย
อย่าไปบอกมันล่ะ
การแบ่งปันมรดก คุณนายทองใบ เหลือแต่มอเตอร์ไซค์กับ
ว่าแล้วว่าแล้วตามแผนไปเลยอ่ะ
รถจักรยาน ส่วนคนรับใช้คุณจ่อย รับมรดกคุณท่านไป100 ล้านบาท
เป็นไปได้ไงเนี่ยหนูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เกิดเป็นคนมันว่าสูงบ่ต่ำบางตัวดามได้เมียขาวก็มีถ้ามีเงินทองรับรองว่าดีจะช่วยจะดีมีแต่คนนับถือได้เมียงามทุกยามอยู่สุขบ่มีทุกข์เราก็มาละบือแต่พอเราตายตามใบพ้นมือเมียเราข่าวด่วน
นั้นหรือ เป็นเมียใครโอ้
คุณผู้หญิงคุณทองใบบ้านแห่งทรายทองเป็นบ้าเดินตามถนนหนทางแล้วณขณะนี้
ยมันบ่แน่ดอกนาย เอ้า สรุปแล้วผัวฉันอะไปมีอะไรกับเธอเหรอคนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มากมี
ไม่รู้ตัวอีกว่าตัวเองเป็นบ้าได้แก่
คนชื่อมีทุกข์อยากเรือลายคนชื่อบุญร้ายตายไปเมื่อวานนี้
คนชื่อบุญลายตายไปเมื่อวานนี้คนที่ตายก็จงเอาไปฟั
คนที่ตายก็จงเอาไปฝากคนที่ยากก็จงทำความดีโอ้
งคนที่ยากก็จงทำความดีโอ้
ย
มันบ่แน่หรอกนาย
หนูไม่รู้นะคะ คุณนายแล้วใช่ไหมคะ ว่าคุณนายอ่ะ
หนูไม่รู้อะ
หนูสวยอ่ะ หนูสวยค่ะ
ใครจะไปเอาอีอ้วนล่ะ
หนูซะแล้ว
เราไม่เอาหรอกอีอ้วน
ค่ะคุณนาย
เอาดวงวิญญาณคุณผู้ชาย